ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะแฉะๆมาก ดูปลาเราเนี่ย จะปลาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปขโมยปลาบ้านเพื่อน มันได้เก็บตามมา ฝนก็ตกแฉะๆน้ำเต็มกระถางเลย อันนี้คือต้นหม่อนนะคะที่เพาะไว้เดี๋ยววันนี้ไปหาเพื่อนเพื่อนคนที่ขอไว้เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ไปให้เพื่อน จากต้นนั้น ได้ตั้งหลายต้นแน่ เอาไปเถอะไม่มีที่จะปลูก เดี๋ยวเรามาย้ายต้นไม้ใส่ถุงดำนะคะเพื่อที่จะเตรียมนำไปให้เพื่อนเพื่อนดูสิว่าเนี่ยเช้าตื่นมาปุ๊บก็ต้องมานั่งขุดต้นไม้ เดี๋ยวมาดูความยากลำบากของเพื่อนนะคะที่ตั้งใจเอาไปให้เพื่อน แต่กูไม่กล้าขุดต้นนี้อ่ะกูไม่กล้าขุดกระถางเนี้ยกูกลัวมันตายอ่ะดูดิอ๋อมันออกลูกด้วย ให้กูยกไปทั้งกระถางก็ไม่ไหวปะ มึงเอาอันนี้ไปได้ปะ แค่เนี้ยที่เพาะไว้มันก็ออกลูกอ่ะ ไม่กล้าขุดเลยกลัวสะเทือนอ่ะ กิ่งนี้ไหม ชำแหละยังไง โอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน เราต้องขุดต้นไม้ก่อน เราก็ไปอาบน้ำกินข้าว เดี๋ยวเจอกัน ดูดิ ต้นแค่นี้มันก็ออกลูกนะเต็มเลย เดี๋ยวนะยาว คือความลำบากของเพื่อนนะคะ ตื่นเช้ามาต้องมานั่งขุดดินตากฝน ดูไว้นะ เดี๋ยวต้องล้างพื้นว่าจะติดดินนะไปย่ำมันหก
ยิ่งกินยิ่งดีบอกพี่บอกว่ายิ่งกินยิ่งเด็ก
ยิ่งกินยิ่งเด็ก ยิ่งเด็กหรือยิ่งเด็ก
ยิ่งเด็ก
เอาต้นใหญ่ไปให้มันนะ
เอาเลยเอาไหนไปหมดนั่นเลย
เอาไว้หมดนั้นก็ไม่ต้องย้ายปะ เอาไปอะต้องรีบไปลงดินเลยนะ เนี่ยมันเตรียมขุดหลุมไว้เลย แล้วก็เอานี้ไปลงดินหลังบ้าน ไม่ไหวแล้ว ดินเย็นไว้นะคะ เราแพ็คต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาไปส่งให้เพื่อน โอเค สวยงาม มีลูกแถมไปด้วยนะ เดี๋ยวล้างหน่อย ลุงเล็กขยับรถเลยรีบยังไม่ได้จัดระเบียบเลย ปากจะแดงไปไหนเนี่ย นี่นี่ กำลังเอาต้นไม้ไปให้เพื่อนนะคะ เพื่อนไม่รู้หรอกว่าเราลำบากขนาดไหน เตรียมน้ำไว้ให้ด้วย หิวน้ำมาก นะคะ นี่ค่ะต้น <laughs>
ปิดประตูด้วย ได้แล้วมึง แฟนคลับเยอะ มาค่ะ
หาที่อยู่ใหม่ให้ต้นไม้นะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนซื้อมาก่อน
ที่เปิ
ใช้ช้อนเปิดได้
ด เก่ง
นี่